พี่น้องตอนนี้พลอยคอยอยู่ที่งานเทศกาลดอกลำดวนบานครับ สืบสานประเพณีสีเผาไทยศรีสะเกษพี่น้องเอ้ยนี่ละเป็นบรรยากาศก่อนเข้างานครับกะมีพี่น้องป้องไปจากทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ครับบองประโอนก็มีกรุบกรุบคะเนียน้ำครับพี่น้อง
เออกรุบกรุบគ្នា ហើយ
โอ้พอเป็นขแม่บ่ครับนี่
เออเกิดขแมรเกิดกุยอ่ะเฮ้ย
โอ้ครับคือ คือละออแท้มึงนี่
เออละออละออจะนับเหมือนกันแน่
จะนับเนาะโอ้ย จะนับทมทมๆเลย
ปากกาก็ละออ
ปากกาปากกาก็ละอ้อเนาะโอ
เออปากกาก็ละออปากการำดูละออไหม
้ โอ้ปากกาลำดวนเนาะนี่เนาะโอ้ผักปากกาลำดวนนี่บ่แม่นปากกายี่ห้อลำดวนนี่ปากกาแปลว่าดอกไม้เอ
จ้า จ้า
อ เออ นี่ละเออเล่าวแปลให้ก็ได้ดอกนี่
จ้า
เออแล้วแปลให้ได้อยู่
โอ้เฮ็ดมาโดนแล้วบ่คุณยาย
อันนี้ค่ะ
อ่ามามามาเก็บมาเก็บปากกาปากกาลำดวนนี่
โอ้ยตั้งแต่สมัยอันเปิดดอกลำดวนแรกเลยสวนสมเด็จค่ะ
ว้าวคือไอ้เฒ่าแท้สมัยเออนะยังว่าเฒ่าได้นี่เนาะ
เข้าแล้วค่ะหกโกกเลยค่ะ
บ่ครับ
หกหกแล้ว
อื มปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งบ่ครับที่ห้อยดอกลำดวนนี่ครับ
จ้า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 
อืมดอกลำดวนนี่สิออกในช่วงเดือนไหนครับนี่สิออกดอกหลายนี่
กุมภาค่ะ
กุมภาบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ กลางกุมภากลางเออ
กุมภาเมนา
อืม
กุมภากลางกุมภาสิออกเพราะว่า
เวลาไปเก็บครับ เวลาไปเก็บดอกนี่ ต้องไปเก็บตั้งแต่จักโมงครับมันถึงสิงาม
แต่เศร้าเลยค่ะ
แต่เช้าค่ะ
แต่เช้าเลยบ่
จ้า
ค่ะ
ถ้าไปเก็บเดือนดึกบ่ได้บ่
ดึกก็ได้
บ่สิเห็นหุ่งอยู่บ่ล่ะ
มันบ่เห็นหุงกับหมอแบดค่ะ
แต่แต่เฮ็ดเขายังไปไต่
โอ้ไปไต่เอาเนาะ
จ้า
ได้เอาคือเห็นนี่ละ
โอ้อันนี้เขาเอิ้นไม้หยังนี่ครับห้อยห้อย
อัน นี่แหละอุปกรณ์ที่เห็ดดอกลำดวนค่ะ
โอ
นี่ต้องเอาแบบนี้
้ อืมปากกาลำดวนเนาะนี่เนาะเขาเอิ้นเนาะ
จ้าปากกาลำดูลปากกาลำดูล
ลำดูล
จ้า
อ๋อเป็นภาษาเขมรนะ
จ้าภาษาเขมรปากกาลำดูล
อ๋อ
แล้วก็คนขุขันไง แกอยู่ขุขันแต่กับแกมา
อืมคนคูขันเนาะครับ
จ้า
อยู่ศรีเกตไง
อ๋อครับผม จากเมืองคูขัน
ค่ะ
ครับ ผมมาจากกาฬสินธุ์พี่เด้เนี่ยยังเว้าภาษาเขมรเป็นเด้นี่ กาฬสินธุ์บ่ครับ
เป็น
นี่แหละครับพี่น้องครับ ความงามของห้อยดอกไม้ไม้ที่ดอกไม้ที่ถือห้อยแล้วก็คือ ดอกลำดวนครับนี่ครับ สวยงามอีหลีครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ
ค่ะ มาเที่ยวงานดอกลำดวนต้องซื้อดอกลำดวนนะคะ
นี่เที่ยวงานดอกลำดวนต้องซื้อดอกลำดวน
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเนาะครั้งหนึ่งเนาะอืม
จ้า ปีละครั้งค่ะ
อืมเนี่ยครับ มาเบิ่งเพิ่นห้อยครับ
มันจะมีสามกีบแต่เราต้องมาแต่งเอาออกกีบหนึ่ง
อืม สวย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 
สองอัน
สวยงามนะครับ มาเที่ยวงานดอกลำดวนก็ต้องซื้อดอกลำดวนใส่นะครับ
ซื้อดอกลำดวนค่ะ
ค่ะเอาไปใส่เป็น
เป็นเอกลักษณ์ของ
ต้องซื้อดอกลำดวนเนาะ
พวงมาลัยหน้ารถไป
จังหวัดเรานะค
โอ้โ
ไหว้พระก็ได้
ะ
ห
ค่ะ
สวยมากค่ะ
สวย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  สวยงามมากครับ
เอาใส่ผมนะคะ
ค่ะ
โอ
ดอกสด้บ่คะนี่
ก็ได้ค่ะทำที่คาดผมก็ได้ค่ะ
ทำที่คาดผมก็ได้เนาะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ครับผม
ก็ได้ค่ะ
ใส่เป็นสายแขนก็ได้เนาะ
ค่ะถ้าแขนต้องเป็นเส้นเล็ก
โอ้ดีงามดีงามครับ นี่แหละครับพี่น้อง FC พี่น้องป้องปาย
เอกลักษณ์ของศรีสะเกษนะคะ ดอกลำดวน
อืมดอกลำดวนปากกาลำดวนนะครับนี่
สวยมากค่ะ ค่ะ
เป็นดอกไม้ผู้สูงอายุค่ะ
หึเป็นดอกไม้ผู้สูงอายุ
มา ผู้สูงอายุเด้อ
ค่ะ เป็นดอกไม้ผู้สูงอายุค่ะ
โอ้ยคือเบาให้
ยกตัว
จังสั้นเนาะบัดนี้เนาะ
ที่นามของมันเป็นดอกไม้ผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อครับ
นี่นี่ตัวนี้ เอาละสามสิบบอก
ค่ะ
อ่ะอันอันผู้ซื้อก็มีแต่วัยรุ่นอยู่เห็นว่าก็ได้
ผู้ขายกับมิแต่ไว้
ใส่ตรงไหนล่ะทีนี้คาดไปยังไง
โอ้ เป็นดอกไม้ผู้สูงอายุพะนะ โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับเนี่ย
ค่ะ